นาจะหลวยรวยน้ำใจ ถิ่นวัฒนธรรมไทยสี่เผ่า เทพเจ้าภูหมากจอง เนืองนองน้ำตกถ้ำบักเตว คำขวัญประจำอำเภอนาจะหลวย คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานาจะหลวย ยินดีต้อนรับนายจิมจงทองคำวัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า พร้อมด้วย นายดนตรีมีเบ้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า และนางประภัสสรหวังดี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานาจะหลวย มีสถานศึกษาทั้งสิ้น เจ็ด โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน สี่ โรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียนนาจะหลวย กรปกลางอุปถัมภ์ สอง โรงเรียนบ้านแก้งขี้เหล็ก สาม โรงเรียนบ้านดงขวางคำโทน สี่ โรงเรียนผอบณนครสอง มีโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน สาม โรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านท่าก่อ สอง โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี สาม โรงเรียนบ้านโคกใหญ่
จำนวนผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน หนึ่ง โรงเรียนนาจะหลวยกรปกลางอุปถัมภ์ จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน สอง คน ข้าราชการครู สามสิบสี่ คน บุคลากรอื่น สิบสาม คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา หกร้อยสามสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น แปดร้อยสี่ คน
สอง โรงเรียนบ้านแก้งขี้เหล็ก จำนวนบุคลากร รักษาการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู เจ็ด คน บุคลากรอื่น สาม คน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล สิบสี่ คน ระดับชั้นประถมศึกษา แปดสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเอ็ด คน
สาม โรงเรียนบ้านดงขวางคำโทน จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน ข้าราชการครูเก้าคน บุคลากรอื่นหกคน รวมทั้งสิ้นสิบหกคน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ยี่สิบเก้า คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อย คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน สี่ โรงเรียนผอบนานครสอง จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน ข้าราชการครูแปดคน บุคลากรอื่นห้าคน รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ยี่สิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา หกสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบสาม คน ห้า โรงเรียนบ้านท่าก่อ จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน ข้าราชการครู สิบสาม คน บุคลากรอื่น สี่ คน รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สี่สิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบแปด คน หก โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน ข้าราชการครู สิบสี่ คน บุคลากรอื่น สองคน รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สี่สิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เก้าสิบสาม คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ด คน เจ็ด โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน บุคลากรอื่น สี่ คน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามสิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แปดสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน สรุปจำนวนผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานาจะหลวย จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน หก คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน สาม คน ข้าราชการครู เก้าสิบเก้า คน บุคลากรอื่น สี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามร้อยหกสิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า คน
ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานาจะหลวย หนึ่ง ผลงานดีเด่นโรงเรียนนาจะหลวย กรปกลางอุปถัมภ์ นางสาวกนกลดาเสียงใส ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านวิชาการ ระดับเหรียญทอง นายสมภารนิยม ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านบริหารจัดการ ระดับเหรียญเงิน บุคลากรในโรงเรียนจำนวน สิบสอง คน ได้รางวัลครูต้นแบบ โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพ การจัดการ การศึกษา ด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา สร้างต้นแบบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้แก่ นางสาวกนกลดาเสียงใส นางสาวกนกนภารุ่นเจริญ นางทิพเนตรอนุพักษ์ นางนงครานสมน้อย นางสาวสิตภาสมานทอง นางนวรัตน์มณีกัน นางสาววนาลีเอกวันนัง นางสาวสิริวัฒนาพรทองแสน นางจันแพนโฉมเฉลา นางสาวนิตยาดวงโสภา นายประชันตริศนโชติ นางสาวลัชชิดาพร ฉิมงาม นายอมรรัตน์คำพานิน ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนการแข่งขันดนตรีไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดี่ยวพิน รุ่นอายุ หกถึงสิบสอง ปี นางรจนานิยม ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมคัดลายมือระดับชั้น ป สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง
นางมิจิพรโฉมเฉลา ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการเขียนเรียงความระดับชั้นป สี่ ถึง หก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง นางสาวอรจิลาสนทวิน ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครูผู้สอนระดับปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับเหรียญทอง นายณัฐดนัยราชบุรี ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครูผู้สอนระดับประถมศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับเหรียญทอง
สอง ผลงานดีเด่นโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี นางสาวจินตนาวันเลิกษ์ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สายผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายฉัตรชัยจิตตนานนท์ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สายครูผู้สอน ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางณัฐนพินพิมโพ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สายครูผู้สอน ระดับคุณภาพดีมาก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวจินตนาวันฤกษ์ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สายผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาววาสนาสมยา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สายครูผู้สอน ระดับคุณภาพดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวอรทัยจำปาทอง ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สายครูผู้สอน ระดับคุณภาพดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายฉัตรชัยจิตตนานนท์ได้รับรางวัล เหรียญทอง ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ครูผู้สอน มัธยมศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวนภัสวรรณเสาเกลียว ได้รับรางวัล คัดเลือกนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดี ด้านการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
สาม ผลงานดีเด่น โรงเรียนบ้านท่าก่อ โรงเรียนบ้านท่าก่อ ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ แปด ภายใต้แนวคิด เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา นักเรียนไทยสุขภาพดี ด้วยวิถีจิตอาสา ระดับประเทศ โรงเรียนบ้านท่าก่อ ได้รับประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนอยน้อยระดับดีเยี่ยม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ โรงเรียนบ้านท่าก่อ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาขนาดกลาง ขยายโอกาส ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวรรณพลสมัคร ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมประพฤตินักเรียนและนักศึกษา รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ นายกฤษกรศรีบุปผา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัด ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า ในโครงการสื่อสาร สร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้าปีที่สอง เด็กหญิงสาวินีบุญตามช่วย เด็กหญิงพันนิตาเกศสุพรรณ เด็กหญิงจินดารัตน์พริโส เด็กชายชินนายสิงห์คำ และเด็กชายสุวัฒนาพรหมลา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับจังหวัด ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น หรือเทียบเท่า ในโครงการสื่อสาร สร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้าปีที่สอง
สี่ ผลงานดีเด่นโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ ได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการศึกษาเรียนรวม ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท คว้าแชมป์ภาคอีสานตอนว่าง เป็นตัวแทนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สิบสอง ทีมสุดท้าย การแข่งขัน ต้นกล้า กีฬาแกร่ง ที่กรุงเทพมหานคร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ผลงานดีเด่นโรงเรียนบ้านแกงขี้เหล็ก รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนมีความบกพร่องทางร่างกาย ปหนึ่งถึงปหก
หก ผลงานดีเด่นโรงเรียนบ้านดงขวางคำโทน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันการวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้น ปหนึ่งถึงปหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอนสี่ สี่บท ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลอันดับ สี่ เหรียญทอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การแข่งขันผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานาจะหลวย จะร่วมมือกันยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้เรียนดี มีความสุข ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เราจะลดภาระครู ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เดินไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อสร้างการศึกษาเท่าเทียม และอนาคตที่มั่นคงให้กับลูกหลานของเรา สวัสดีค่ะ